คำว่าลานพาร์คพารากอนก็คือพาร์คพารากอน
โยพูดว่าลาน
น้ำไหมกินน้ำไหม
อันนี้มันลาน
น้ำก่อนไหม
เออเขาน้ำปะ
นะ
โน้
เนาะ
ที่ดินลงมาฮารุขึ้นไป เดี๋ยวเอาน้ำเปล่า เทสเสียง1 2 3
1 2 3
เออนิดนึง
โอเค มา
สามสองหนึ่งค่ะ
ไปค่ะ
พูดได้เดินชมแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ
เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะลูกได้ไปเล่นน่ะ
สนุกมากเลยครับ
ชอบอันไหนมันมีหลายอันมากเลยนะ
ใช่
หนูชอบโซนไหนคะ
ชอบหมดเลย เพราะว่าพี่เลี้ยงอ่ะ ชอบทั้งโซนเลย
ชอบทั้งโซนก็น่าจะถูกใจเด็กแหละเพราะว่าของเล่นเนาะ
เออ
เยอะ
มันคือแบบจะจริงจังในเรื่องของการตัก
ระหว่าง
ทรายใช่ไหม
ตักทรายเพราะปกติตักทรายอ่ะถ้าเป็นรุ่นฮารุกับพี่กายรุ่นพวกเราก็จะเป็นแบบ โมเดลรถ ใช่ก็จะเป็นโมเดลรถอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันจำลองออกมาคล้ายๆเป็นแบบเป็นไซส์ที่แบบอย่างผู้ใหญ่อย่างเราสามารถไปตักได้อะ
โมเดลรถเหรอ
เออ
รุ่นพี่กายนี่ พลาสติกนั่ง
แล้วสิ
เอาเท้าไถ นึกออกไหมไม่รู้ว่าใครเคยเห็นหรือเปล่าก็ มันไม่ใช่โยกแบบไฮดรอลิกอ่ะ
อ่า
อันนี้ไฮโดรมืออ่ะ
อ่า
นั่นอ่ะมันสุดแล้ว
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
แต่นี่คือ มันคือเสมือนจริงมากจริง
สวยมาก
จริงครับแล้วมันแบบสั่นขยโยกอะไรแบบคล้ายๆของจริงเลยอ่ะผม
ๆอ่าฮะ
ว่าดีมากเป็น เพราะว่าชีวิตนี้คนเราจะไปขับรถแมคโครผมว่าน้อยคนมากนะที่จะได้ไปลองขับอ่ะ
อ่าฮะ
ก็แจ๋วอ่ะ
อย่างตัวเกมนะคะโซนเกม VR เกมต่าง
เกมเป็นไงลูกตะกี้นี้เกมยิงปืน
สนุกมาก
สนุกมาก
มันเหมือนจริงไหม
เหมือนมันเข้าไปอ่ะแล้วมัน ตอนแรกอ่ะพอเราเลือกเกมเสร็จปุ๊บเราก็กดไปตรงเกมใช่ไหมแล้วก็กดตรงยิงแล้วก็ปุ๊บ
มันเหมือนเอเดนมันเหมือนเข้ามาใกล้ๆตัวไหม
เหมือนมันจะมากัดแล้วอ่ะ
เสี่ยวไหม
เหมือนมันจะกัด
มันต้อง พี่ลืมมองนะเบ้ขาหายไปไหน
ๆซึ่งความพิเศษของมันคือการรวมมาไว้ในที่เดียวกัน
ใช
มั่นดีกับเราอย่างไงบ้างในฐานะแบบคุณพ่อคุณแม่ที่แบบเอาเรามีลูกสามคนอะไรอย่างเงี้ยมันสะดวกยังไงบ้าง
คือจริงๆถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นแต่ละอันก็มาจากคนละยี่ห้อคนละแบรนด์คนละบริษัทนะแต่หนูว่าพอมางานนี้รวมกันทีเดียวอ่ะก็จบ มาทีเดียวได้เล่นตั้งหลายอย่างอ่ะเหมาะสำหรับแบบตั้งแต่เด็กที่ชอบเล่นสเก็ตเล่นเซิร์ฟบางคนชอบแบบตักดินตักทรายเล่นเกมแบบม้าหมุนอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะก็ยังมีอยู่เลยอ่ะ
ใช่ ก็
รู้ว่ามันแจ๋ว
น่ารักดีคุณพ่อคุณแม่ก็ได้มาช้อปปิ้งด้วยอะไรด้วยแล้วก็แวะพาลูกมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่มีอะไรกินเยอะแยะแถวนี้
วันเด็กก็จะไม่ได้น่าเบื่อค่ะก็จะแบบมีกิจกรรมและมีที่และ
ก็คือจริงๆถ้าเกิดว่ามาที่พารากอนอ่ะก็สามารถพาเด็กมาเล่นตรงนี้ได้แล้วผู้ใหญ่ก็เข้าไปในห้างแล้วก็ไปกินข้าวผู้ใหญ่บางคนก็จะอาจจะไปช้อปปิ้งหรือเข้าไปในพารากอนก็มีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายค่ะรู้ว่าเป็นวันเด็กที่มาที่เดียวค่ะรู้ว่าน่าจะครบ
ใช่ ถึงเวลาก็นี่เดินออกมาพักพารากอนตรงนี้แล้วก็เล่นได้เลย
จริง
ใช่
เชิญชวนค่ะมาเที่ยวงานนี้หน่อยค่ะ
ก็ มากันได้นะครับวันเด็กนี้เขามีตั้งแต่วันที่9ถึงวันที่12อ่ะเพราะฉะนั้นก็เลือกวันมาดูว่าตัวเองสะดวกวันไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ทั้งวันเพราะฉะนั้นแล้วแต่ที่เราสะดวกเลยครับแล้วอย่างที่รู้บอกแล้วก็เด็กๆบอก confirm ได้ว่ามีหลายกิจกรรมแล้วก็สนุกสนานแน่นอนสำหรับเด็กๆนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งในพารากอนได้หรือว่าเที่ยวเล่นอะไรแถวนี้ก็มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับ
เหมือนได้ข่าวมาว่าอะไรนะถ้ารู้แอบเห็นในโปสเตอร์เขาบอกว่าซื้อ300 บาทอ่ะแถม200 บาท ก็คือ500ซื้อแค่300อ่ะเล่นได้ห้าอันแล้วอ่ะ
ได้ 500 เออเออ
คือแจ๋วมากเลยตกอันละประมาณ
นี่
100อ่ะไม่ถึง100ด้วย
ใช่เจ้าครับ
แจ๋วแจ๋ว
พาลูกมาออกอีเวนต์ตอนนี้คือกลายเป็นแบบน้องเขาเป็นงานสุดๆไปเลยเหมือนกันตอนนี้
น่าจะโตขึ้นครับ
นะฮะ
น่าจะโตขึ้นแล้วก็ชินกับพี่ๆเพราะว่าก็เจอหน้าตากันแบบบ่อยขึ้นอะไรขึ้นเจอแบบ
ค่ะ ค่ะ
set up อะไรอย่างนี้บ่อยขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
ฮะฮะ ความนิ่งของเขาคือเขานิ่งลงไปเยอะมากเลยเหมือนกันนะคะ
ครับ
กับการที่แบบมานั่งฟังเมื่อสักครู่คือนั่งนิ่งกันเหมือนกันถือไมค์อะไรแบบนี้เป็นยังไงเราต้องมีการเป็น บ่อยกันขนาดไหนเรื่องนั้น
ไม่ได้ train หนา
หรือว่า
แล้วนะคะพ่อ
train ได้ด้วยเหรอครับเรื่องแบบนี้
train กันยากนะแต่รู้ว่ามันน่าจะเป็นความชินลูกชินไหมคะลูกมาเห็น
เออ
ชินครับ
ไมโครโฟนลูกรู้ไหมนี่ไมโครโฟนอะไรอ่ะ รู้อะไรคะ อะไรคืออะไรคะ
พี่ๆเขาเป็นอะไรที่เขามาเนี่ยเต๊ไปหมดนะลูก
อ้าวเขาก็แบบถ่ายไง
ถ่ายใครครับ
ถ่ายพวกเราเอาไปลง
ลงอะไรดีอ่ะ
ช่อง
อ๋อลงช่อง ข่าว
อันนี้ที่ลงอะไรล่ะครับ
แล้ว
แล้วที่พี่
ทำไมเขาถึง ลงข่าวอะครับ
อ่า
ก็ลง
ที่พี่เขามาอันเนี้ยเขาเรียกว่าอาชีพอะไร
เอออย่างนี้
เออรู้ไหม เขาเรียกว่าอาชีพอะไร
อาชีพอะไรที่เขามาอยู่ตรงนี้
อ่า
อาชีพอะ
อาชีพถ่าย
อาชีพค่ะ
นี่ค่ะโคโยตี้ไหมลูกโคโยตี้ไหมหรือว่า
ถ่ายรูปไคโยตี้
อาชีพอะไรคะที่พี่เขาทำอยู่
เนี่ย อะไรนะ
นักข่าว
เออ แล้วอาชีพพวกเราคืออะไรอ่ะ
แล้วพวกเราคืออะไรพวกเรา
อะไร
อาชีพพวกหนูคืออะไรคะ
ถ่าย
อย่ายากนะอย่ายาก
ถ่ายให้เขา ทำให้เขาถ่าย
ทำให้เขา
เออทำให้เขาถ่ายโอเค เออ
ถูกขยายความ
ว่า
เออก็ถูกมันคือ
อ่า
การขยายความ
มันคือขยายความ
อ่า
ทำยังไงก็ได้ให้เขามาถ่าย
เราไม่ตอบที่แต่เราขยาย
เออ
เราเป็นดารา
เออ
แล้วก็หนูก็เป็นอาชีพหลักคือนักเรียน
เออใช่ไหม
อ่า
ใช่
นักเรียนใช่ไหม
ใช่
ใช่
นักเรียน
ใช่นักเรียน
ใช่
ประมาณนั้นครับ
จริงๆเวลาเราพาเขาออกงานบ่อยๆนี้อย่างเรื่องเงินนะคะเราต้องมีการสอนเขายังไงบ้างว่าการออกมามันคือการทำงานนะแล้วมันก็จะได้เงินไปเพื่อเอาจะไปทำนู่นนี่นั่นแบบเราบอกเขายังไงกันบ้าง
เด็กๆเด็กๆรู้ไหมคะว่าเรามาทำงานอันนี้เขาเรียกว่าทำงานรู้ไหม
อืม
ทำงานทำไมต้องทำงานด้วยอ่ะ
หาตังค์
หาตังค์แล้วเอาตังค์ไปทำอะไรคะลูก
หาตังค์
เอาตังค์ไปจ่ายโรงเรียนเอาไปซื้อของเที่ยว
เอาไปเที่ยวอ๋อแล้วหนูมาทำงานหนูได้ตังค์ไหมคะ
เยี่ยม
ได้
เออ
ได้กี่บาทมัมกับแดดให้กี่บาท
ไม่รู้ ล่าสุดอะคือเยอะมาก
อ่า
เออ
180,000 บาท
อ่า มอง
หรือได้เลยสุด
แล้วตังค์อยู่ไหนอ่ะ
ยังไม่ให้เลย
อ่า
อยู่ในบัญชี
เออ
เอากับแนทเก็บหน่วยให้
คือต้องมีการสอนให้เขารู้จักการเก็บเงินด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็
ก็ได้มัน
จริงๆสอนหลายอย่างครับทั้งออมทั้งเก็บเงินอย่างคิรินเนี่ยป.4 แล้วก็เริ่มมีการสอนแบบวางแผนการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างครับวันนี้ก่อนออกมาเราก็ทำกัน
วางแผนการลงทุนเหรอ
ไม่แบบไม่แบบ มัน connect กับสิ่งที่เขาเรียนในโรงเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบถ้าอย่างนั้นเราก็ลองดูซิเอามาใช้กับชีวิตจริงว่าเราจะทำอะไรยังไงได้บ้างสมมุติเรามีงบประมาณอยู่ 3,000 บาทใช่ไหม กี่ร้อยบาทจะต้องทำอะไรอะไรแล้วมีกำไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ค่อย คือเหมือนกับ เอาเรื่องชีวิตจริงมาสอนให้เขาให้มัน parallel ไปกับสิ่งที่เขาทำในโรงเรียน
แต่เด็กๆก็จะเรียนรู้เรื่องการออมอยู่นะเพราะว่าอย่างแบบบางทีเวลาเราไปหาญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็จะให้ปีใหม่เขาจะให้เงินมาเล็กๆน้อยๆหรือว่าเวลาเราออกไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีเงินเราก็ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มามิดาดาสอนว่าถ้าไม่ทำงานก็ไม่ได้ตังค์
เนอะใช่แล้วก็เขาก็จะมีเงินเขาจะเรียกเงิน
อืม
ดาด้าไม่
ว่าเงินปึก
เงินปึก
เงินปึกที่มันไม่ใช่เงินในบัญชีนะเป็นเงินสดอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกว่าเงินปึกแล้วเขาก็จะมาดูกันว่าเงินปึกเขามีเท่าไหร่ตอนนี้น้องเดมีเงินปึกเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ประมาณ30,000 40,000
เน่
แล้ว
เป็นเงินฝึก
ต้องเป็นแบงค์20ด้วยนะ
มันจะเยอะเหรอ
ไม่ใช่แบงค์ 20แล้วแบงค์100แล้ว
ได้
อ่า
อ๋อ แต่ก่อนคือจะต้องให้พี่ทิศ
ค่ะ
ไปแลกเงินที่ธนาคารให้หน่อยพี่ทิศบอกแลกเป็นอะไรแบงค์20โอ้โห
ทำไมอยากรู้เหตุผลทำไมถึงอยากได้แบงค์20มาน้องไม่ได้
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะมัน
มันดูเยอะไหมลูก
เยอะๆหรอ
ไม่อ่ะมันเป็นสีเขียวอ่ะ
มันเป็นปึก
มาเป็นสีเขียว
คือไปแลกจนเงินแบงค์20เขาจะหมดแล้ว
อ๋อ
แต่เด็กก็สอนเด็กแล้วให้รู้จักกัน กว่าจะได้เงินมาเราต้องแลกมาด้วยการมาทำงานเราต้องเก็บจะซื้อของก็ต้องแบบคิดดีๆเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเงินมันจะหมดนะล่าสุดอย่างในล่าเขาใส่ชุดไปโรงเรียนผิดเขาก็ โทรมาหารู้แล้วหนูบอกว่าอะไรนะหนูบอกว่ามัมให้
ใส่เสื้อผิด
แล้วยังไงคะแล้วมัมบอกว่าอะไร
มัมบอกว่า งั้นขอตังค์ที่เก็บอยู่
ก็คือเขาบอกเขาอยากซื้อชุดนักเรียนใหม่เพราะเขาใส่ชุดนักเรียนไปผิด
แต่จริงๆต้องเปลี่ยนไหมจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่
เอาจริงๆ
ไม่
เอาจริงๆ
มันไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
เฮ้ย
มันไม่ต้อง
เออ
ใส่ชุดไหนก็ได้
เปลี่ยน ใช่
เออ
แล้วลูกก็เลยบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนหรอกลูกเราใส่ผิดไปมันก็เป็นชุดโรงเรียนนั่นแหละแต่แค่ใส่ผิดสี แล้วเขาบอกไม่ได้เขาอยากเปลี่ยนเขารู้เลยบอกว่าถ้าหนูจะเปลี่ยนอ่ะแปลว่าชุดนักเรียนที่หนูซื้อต้องเป็นเงินหนูจ่ายโอเคไหม ก็มามีก็เลยบอกหนูว่าให้มามีจะขึ้นไปเอาเงินเท่าไหร่นะคะ 1,000 บาท ค่าชุดนักเรียนเอามาจ่าย
มัมเจอเปล่า
เจอมาเอามาแล้ว880 บาท ใช่
เอาแล้วเรื่องใหญ่นะครับ
เห็นมัมบอกว่า 1,000แล้วมัมเอาไปเป็น
เออ
ไม่แล้วแดดเอาไปอีก
800
2,500
อ่า
พอดีเจอ ในห้องไนล่า
ได้ไหมเนี่ยหน้าแบบนี้ได้ไหมคะได
ได้
ได้
้
ก็ต้องเป็นความรับผิดชอบเขาแหละมันก็เงินเขาถ้าเขาตัดสินใจเองเราก็ต้องไปเอาจากเขา
รู้สึกไงบ้างที่แบบหลายๆคนแบบได้เป็นครอบครัวต้นแบบเนาะในคอมเมนต์ต่างๆที่ชอบแบบชมครอบครัวเราในการสอนลูก
รู้สึก
ไม่เอา
ไม่รู้ว่า
ตรงๆไหมก็ เวลาอ่านก็ภูมิใจในตัวเองนะครับอันนี้บอกตรงเลยก็แบบ ภูมิใจในตัวเองที่แบบ คนมองว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อีกมุมนึงก็คือแบบ
และอีรู้สึกอย่าง
มันขนาดนั้นเชียวหรออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ตั้งใจที่จะอะไรคือ อย่างที่กายบอกวันแรกยันวันนี้เราเลี้ยงกัน ไม่ได้คิดว่าแบบจะโหเลี้ยงคือก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่ว่าให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้มันก็คือ ต้อง อยู่บนความเป็นเราด้วยเราชอบแบบไหนเราใช้ชีวิตยังไงเราก็เป็นแบบนั้นไปอย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองนะฮารุไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะทำได้ไม่นานอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเลี้ยงแบบวิถีเราเลย
ก็เลี้ยงแบบขี้เกียจเนี่ยแหละ
ก็ ดีใจ ก็ดีใจที่แบบ สิ่งที่เราเป็นมัน ไปถูกจริตหลายๆคนหลายๆครอบครัวหรือว่ามันก็ดีใจแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่อ่านคอมเมนต์แล้วหลายๆคนบอกว่าเอาไปปรับใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อันนี้เอาไปลองแล้วแล้ว feedback กลับมาว่ามัน work บางอันก็บอกว่าเอาไปลองที่บ้านแล้วไม่ work อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นการช่วยกันเลี้ยงลูกแล้วก็ทำให้เหมือนคอมเมนต์ต่างๆอ่ะมันก็มาช่วยฮารุเลี้ยงลูกฮารุก็เป็นตัวอย่างการในการเลี้ยงลูกของบางบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็แชร์กันนะเนาะมันเป็น community อ่ะ
แล้วเราอย่างก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปในวันที่เราแต่งงานกันมันก็จะมีดราม่าเรื่องของการแต่งงานเร็วจังอะไรอะไรต่ออะไรมันแบบวางแผนชีวิตอนาคตจะเป็นยังไงหน้าอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเป็นห่วงในตอนนั้นแต่พอมาวันเนี้ย ภาพแบบมันหายไปหมดเลยมันพิสูจน์ด้วยการดูแลลูกๆได้การสร้างครอบครัวได้อย่างดี
ครับ
เราเองรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ก็ในวันนั้นมันชอบมีคำถามว่ามันเร็วเกินไปไหมอายุ24แล้วผมก็เลยบอกว่าแล้วอะไรคือเร็วแล้วอะไรคือช้า
25 ค่ะ
ก็ยังไม่มีใครตอบผมได้เลยแต่วันนั้นน่ะว่าเรา24มันเร็วไปหรือเปล่าผมบอกเขาบอกว่าเฮ้ยมันต้องรอก่อนไหมผมก็ถามว่ารออะไรอ่ะรอให้พร้อม
อืม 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 อืม
ผมก็ถามกลับไปอีกรอบนึงว่าแล้วพร้อมคืออะไร บางคนก็บอกว่าเงินทอง
ค่ะ
บางคนก็บอกวุฒิภาวะบางคนก็บอกว่าเอ้ยอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าเอาแล้วแปลว่า30คือพร้อมไหมเขาบอกก็น่าจะ30พร้อมนะบอกเอาแล้วมันมีบางคนที่อายุ30เราไม่พร้อมมีไหมบอกก็มีเอาแสดงว่าอายุก็ไม่ใช่ตัว กำหนดแล้วสี่อะไรอย่างเงี้ยก็
ตัวแปร
คือ กลายว่า มันก็อาจจะทำให้พวกเราสองคนได้เห็นว่าจริงๆในตอนนั้นที่เราได้บอกคนอื่นไปว่าเราคิดว่าตัวเองเราพร้อมแล้วแสดงว่าตอนนั้นมันก็คงพร้อมจริงๆแล้วในเรื่องของแบบ การตัดสินใจที่จะ แต่งงานกันแล้วก็มีลูกกันในวัย 24 25 ตอนนั้นแล้วกลายเอาจริงๆป่ะ ถ้าเป็นไปได้อยากเร็วกว่านั้นอีกด้วยซ้ำจริง
เออ ถ้ารู้ว่าดีขนาด
อะไรนะ
คืออยากตอนอายุ30มากอะตอนนี้
นี้ เออ
ใช่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าทำไมปวดหลังง่ายจังทำไมเมื่อยขาเร็วจังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ใช่
มองย้อนกลับไปในครอบครัวของเราที่มันเติมเต็มกันแบบ5 คนแบบเนี้ยมันรู้สึกยังไงมัน fulfill ยังไงบ้างโชคดีนะคะที่แบบเราตัดสินใจในวันนั้นถูกมากๆเลยเหมือนกัน
ก็ ตัดสินคิดว่า ดีใจที่วันนั้นแบบ เชื่อในตัวที่ฮารุเชื่อในตัวเองว่าน่าจะเลือกคนไม่ผิดเพราะว่าคนรอบข้างจะบอกหมดว่ามันไม่ใช่แน่นอนคนนี้มันไม่ใช่อะไรเงี้ยขอบคุณตัวเองที่วันนั้นตัดสินใจว่าให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขอบคุณพี่กายขอบคุณแบบที่มันมาได้ไกลขนาดนี้จนมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเคยคิดไหมคะว่ามันที่ผ่านมามันคือการพิสูจน์ให้คนอื่นได้เห็นเหมือนกันว่า ฉันทำถูกนะฉันเลือกในสิ่งที่ฉันต้องการ
รู้ว่ามันไม่ได้อยู่ในจิตใต้สำนึกฮารุหรอกที่จะแบบมานั่งแบบเดี๋ยวดูนะฉันจะพิสูจน์ให้ดูอะไรอย่างเงี้ยรู้ว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยรู้ว่ามันก็คือเหมือนค่อยๆค่อยๆอยู่กันเป็นคู่แล้วก็อยู่ดีมันก็ขยายไปเองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีความคิดในหัวเลยว่าเดี๋ยวรอดูนะวันนึงฉันจะทำให้ดูอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ เพราะว่าวันจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะตัดสินใจผิดก็ได้นะ แล้ววันนี้ก็ยังอยู่กัน15 ปีอ่ะ อีก3 ปี5 ปี10 ปีเราก็ไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ณวันนี้มีความสุขดีมากแล้วคิดว่าตัดสินใจไม่ผิดแต่วันหน้าอีก5 ปี10 ปีเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
อืม ใช่เราก็ไม่รู้เนาะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นซึ่งอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
เป็นอย่างนั้น จริงๆ
แล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ เราก็บอกตั้งแต่วันแรกเนาะ
จริงๆ
ในการ์ดแต่งงานกายยังเขียนไว้เลยว่า กายไม่รู้นะว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตหรือเปล่า แต่ในช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน เราจะพยายามมีความสุขทุกๆวันในวันที่เราอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ประมาณ
ให้น้องๆเป็นตัวแทนบอกกับแฟนหน่อยไหมคะที่แฟนที่รักน้องๆเหลือเกินทั้ง3คนเลยอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้าง
ลูกขาแกที่เขาถามว่าหนูมีอะไรอยากจะบอกกับพี่ๆไหมที่เขาดูคลิปเราดูเราอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากบอกอะไรไหมคะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่ดูคลิป สามยอดกุมาร
เอมีไหม
อยากบอกอะไรไหม
เนล่านะคะเนล่ามีไหมคะ
มีไหมคะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ
โอเค
คุณลูกรู้ไหมคะว่ามีคนเขาดูพวกหนูแบบเยอะมากๆเลยหนูรู้ไหมมากมากหนูรู้ไหมเอเดนรู้ไหม รู้เหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ
เอเดนรู้ได้ยังไง บางทีรู้ว่าเขาก็ อาจจะไม่รู้ก็ได้
รู้บ้างไม่รู้บ้างครับ
รู้บ้าง
ไม่ได้รู้
อ่ะรู้ใช่ไหมคะ
กดเข้าไป ดู
อ๋อเหรอ
ก็
แล้วเรารู้ไหมว่าตัวเราเป็นมีมทุกวันนี้เป็นมีม
รู้ไหมมีมคืออะไร
ยากแล้ว
ไม่รู้ เพราะว่าลูกค่ะรู้ว่าจริงๆแล้วอาจจะรู้ว่า จะไม่ค่อยได้ดูตัวเองหรือว่า โซเชียลอะไรมากมายยกเว้นจะเป็นช่องแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะรู้อีกทีนึงอ่ะรู้ว่าเคยถามว่ารู้ได้ยังไงว่ามีคนรู้จัก อ๋อเพราะว่าเวลาออกไปเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ยพี่ขอถ่ายรูป แล้วค่อยรู้ว่าอ๋อ เขาดูเราผ่านโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
รู้ไหมว่าตัวเองดัง
รู้
ดัง
พี่ชาย
โอ้ย คุณเหนื่อย
เหนื่อยมาก
โอเคนะ
ดังคืออะไรเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ดังคืออะไรดังคืออะไร
ดังคืออะไร
ดังคืออะไร
อะไร เสียงดังไงเสียงดัง
เลิศ โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอลดไมค์นิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยให้น้องๆถ่ายรูปด้วย
เลย
ทุกคนเลย วันนี้ เพราะว่าฟังฮารุ เห็นแล้วเหรอ อ่ะ ได้แล้ว
ได้ไหมครับ
เอาไปเลยคนหนึ่งลูก
อุ้ยอย่าไปจับไมโครโฟนพี่